อ่าสวัสดีครับ วันนี้พาท่านมาชม ผักปลอดสารพิษของหมู่สี่บ้านโคกหม้อนะครับผม ที่เห็นนี่คือสะระแหน่นะครับสะระแหน่ อันนี้สะระแหน่กำลังสวยงามเลยครับ นะครับ อันนี้กำลังเริ่มจะจะเพาะนะครับ จะเพาะนะครับจะเพาะปลูก เป็นต้นกล้าต้นกล้านะครับ นี่เป็นต้นกล้า นะครับผม อันนี้เป็นต้นกล้าครับ ส่วนนี้ครับกำลังสวยเลยครับ ผักปลอดสารพิษตอนนี้กำลังสวยเลยครับผม มีทั้งเริ่มเพาะแล้วก็ที่ ที่ที่ขึ้นแล้วก็สวยครับนี่ ผักปลอดสารพิษ หมู่สี่บ้านโคกหม้อครับตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับผม กำลังกำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังเจริญเติบโตครับ ดูนี่ครับเขากำลังเพาะกล้า ดูอันเล็กๆนี่ครับ กว่าจะขึ้นมาเป็นโตได้ครับนี่ครับคือคือการเพาะกล้า นิดเดียวแล้วครับอันนี้นิดเดียวแล้วครับต้นนี้ครับ กำลังเพาะแล้วครับ
อยากเรียนรู้มาเลย
นะครับ อันนี้เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษ นะครับ อันนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตอยู่ ถ้าใครจะเข้ามาชมได้ครับ บ้านโคกหม้อหมู่สี่หนองกระโดนครับผม อันนี้กำลังเจริญเติบโตสวยแล้วครับผม